กันพาวเดร์กันพาวเดร์ภาษาตายเรียกมาอะไรกันพ่อนี้ไม่ใช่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 ดินปืนดินภาษาภาษาต้่ามกเดี๋ยวคูตางเตาพี่ต้องเตาที่มงมาชอตเดฟอร์มเดี๋ยคุกไปรับพี่นิหน่อยฉลก

เหขวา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 พี่ขวาขวาเป็นมีบ้านแตกแล้วก็เป็นต้นงไงนะเข้าบ้านทางไหนปกติขุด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 ดูดูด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 ดู่ดูดดูดดูดดขดดูดดูดดูดดดดูดดดดขดอ้ยดดู ฮ้ยโอ้ยเอ้ยในีนี้นะดูดไม่ลงผมไม่เห็นในนียผมไม่เห็นจุดปรับตีนนี่นี่ของจริงนี่ของจริงนี่ของจริงโอ้ โดนพี่นัทหลอกเหรอพี่นัททำไมพี่หลอกพี่จะได้อะใครจะไปกล้าหลอกเด็กติม๋มอุยอ้ยอุ้ยพี่โอ้โอ้ไอ้ I feel like little boat without ice I want fair I got my I want ice super thick i g h s s u p e